อัปเดตประกาศฉบับที่ หก ของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุนัลแกจ้าหลายๆท่านก็ติดตามข่าวสารอยู่เนาะว่าฮอดไสแล้วคลิปนี้กิก็มาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆชาวภาคอีสานทุกท่านได้รับทราบไปรับชมรายละเอียดทั้งเบิดกันเลยจ้าเมื่อเวลาตีสี่ของมื้อนี้สองพฤศจิกายนหกห้าพายุโซนร้อนกำลังแห้งนัลแกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด ยี่สิบจุดสี่ องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยสิบห้าจุดหนึ่ง องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยโดยความเร็วประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยพายุนี้มีแนวโน้มจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนในช่วงวันที่สองถึงสามพฤศจิกายนหกห้า ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาเสริมปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่สองถึงห้าพฤศจิกายนหกห้าลักษณะเช่นนี้สิเฮ็ดให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วโดยพายุนี้บ่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยเนาะหลายๆท่านก็ติดตามข่าวอยู่ว่าสิเข้าหรือบ่เข้าบ้านเฮากับบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะจึงขอให้พี่ๆน้องๆติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาใครอยากติดตามโดยตรงกับไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช บ่สะดวกกะ ติดตามผ่านช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานก็ได้กี่ยิบข่าวสารมารายงานให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบอยู่แล้วค่ะใครอยากจะโทรสอบถามเรื่องพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก็โทรได้เลยหนึ่งหนึ่งแปดสองตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้กี่ขอโตลาไปก่อนพี่น้องพี่น้องว่าจะแม่นฟ้าวฟ้าวฟ้าวยากคักพี่นี่น้อง ลูกบ่สบายทั้งสองคนจะเป็นไข้หวัดนะยุ่งยากอีลุงตุงนั่งเบิงลูกก็เลยฟ้าวในจักหน่อยขอโทษขออภัยจากคลิปนี้กี่ขอโตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย